เป็นยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการของน้องออมทองนะคะ ค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ น้องออมทองท้องเสียนะคะ ถ่ายท้องนะคะ อืม
พยาธิออกเยอะเลยนะครับ
อืม พยาธิออกเยอะเลยนะคะ พอความบอกนะคะ โอ้ นี่นะคะ ถ่ายเขานะคะ พยาธิ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ท่านใดที่กำลังทานข้าวอยู่นะคะ นี่นะคะ โอ้ มีพยาธิเยอะเลยนะคะ
พอแล้ว
อ๋อ นู่นด้วยนะคะ ค่ะ ก็น่าจะหายถ่ายท้องแล้วเนาะพ่อควาน
ครับผม
เพราะว่าถ่ายเป็นก้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็มีถ่ายเขานะคะ เมื่อวานก็กินอาหารเยอะนะคะ ก็ถ่ายเยอะนะคะ ไม่ค่อยซึมแล้วนะคะ อ่า ยก ยกขาได้แล้วนะคะ
ไม่รู้จะเดินได้ไหม
แต่ยกขาซ้ายขวาได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเดินได้หรือเปล่านะคะ จะยังลากขาอยู่หรือเปล่านะคะ ก็รอชมนะคะ น้องออมทองเก่งนะคะ แข็งแรงนะคะ อ๋อ ก็ยังขาแข็งอยู่ อยู่นิดนึงนะคะ ยังยกได้ไม่เต็มที่นะคะ ยังยกขาได้ไม่เต็มที่นะคะ แต่ก็ถือว่าใกล้จะหายดีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เต็มร้อยนะคะ วันนี้มีน้ำตาไหลออกอีกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำการล้างตานะคะ จนกว่าเขาจะหายดีนะคะ หิวนะคะ เพราะว่าวันนี้สายแล้วนะคะ
มา
อ่ะเดินไปนู่นค่ะ เดินไปนู่น เมื่อวานก็ให้กินกล้วยอย่างเดียวนะคะ ผลไม้อย่างอื่นอย่างเช่นอ้อยนะคะ แล้วก็สับปะรดก็ยังไม่ให้กินนะคะ ให้แต่ให้กินแต่กล้วยอย่างเดียวนะคะ ได้กินกล้วยเยอะนะคะ เมื่อวาน วันนี้หายดีเลยนะคะ แต่หายดียังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงไหนที่เป็นเนินก็จะยังยกขาขึ้น สูงๆไม่ค่อยได้นะคะ นี่ อืม หายดีแล้วค่ะ เมื่อวานได้กินกล้วยเยอะนะคะ พ่อควานได้ ให้กินยาถ่ายพยาธิแค่ครั้งเดียวเนาะใช่ไหมคะ ค่ะครั้งเดียวนะคะ วันเดียวนะคะ ตอนเย็นนะคะ สิบเม็ดนะคะ พยาธิเขาก็ออกเยอะมากเลยนะคะ ถ่ายท้องครั้งนี้นะคะ ก็ยืดตัวนะคะ จะโตเป็นหนุ่มนะคะ
สูงขึ้น
ค่ะสูงขึ้นนะคะ อ้วนมากๆเลยนะคะ อ้วนจนเตี้ยหมดแล้วนะคะ น้องออมทอง พุงจะลากดินแล้วนะคะ อยากถูต้นไม้นะคะ อยากอาบน้ำถูต้นไม้ เพราะว่าตอนที่ถ่ายท้องนะคะพ่อควาน ไม่ไม่ค่อยอาบน้ำให้นะคะ เพราะว่าเย็นนะคะ
โอ้ยเย้อยู่ไหนถอยมา
อีกอย่างขาเขาก็แข็งด้วยนะคะ ก็เลย อาบน้ำให้ไม่บ่อยนะคะ อาบวันละครั้งนะคะ ตอนนี้ก็หายดีแล้วอยากถูต้นไม้นะคะ
ถอยถอย
หายดีแล้วก็จะไปอย่างเดียวเลยนะคะ อืม
มามา
ดูจากอาการแล้วนะคะ น่าจะหายดีแล้วนะคะ นี่เดินสำรวจแล้วนะคะ ถ้าเขาหายดีเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปกติของเขานะคะ
มามา ถอย ถอย เดินมา เดินมาดี ลง นอนลง นอนลงดิ
ตอนที่เขาถ่ายท้องขาแข็งนะคะ พ่อควานก็ไม่ให้นอนลงนะคะ กลัวเขาจะลุกยากนะคะ
นอนลง เอ๊ะ ไหนไหม
เอาทำไมนอนลงท่านี้ เอาทำไมไม่นั่งดี
น้องเจ็บลงดีดิ
ๆ ฮะ ทำไมนอนท่านั้นน่ะ
ฉีดไม่ถึงครับ ต้องให้นอนนะครับ
<laughs> พ่อควานบอกว่า อาบน้ำให้ไม่ถึงแล้วนะคะ สูงขึ้นมากเลยนะคะ ก็ต้องบอกให้เขานอนลงนะคะ นอนลงแล้วก็จะได้อาบน้ำแล้วก็เอาเศษหญ้าเศษ อาหารนะคะ ดินนะคะที่อยู่ตามหลังเขานะคะ แล้วก็บนศีรษะเขานะคะ
อ้าว
ออกให้หมดนะคะ จะได้ เวลา ตัวเขาแห้งจะได้ไม่เป็นฝุ่นแล้วก็เข้าตาเขาอีกนะคะ เพราะว่าตาเขาเหมือนจะมีน้ำตาไหลอีกแล้วนะคะ
ห้านี่ห้าห้า เอ๊ะ
ท่านอนได้หลายท่ามากเลยนะคะ ดูวันนี้นะคะ เขาทำเองเขานะคะ เพราะความบอกให้นอนก็นอนท่านี้นะคะ
เอาลุกขึ้น
จะได้ลุกง่ายๆนะคะ
อ้าวถอย เอ้ยทำไง
กินอะไรกินอะไรน่ะ
ป้าป้า
กินมะพร้าว
ป้าเฮ้ย
มะพร้าวมะพร้าว
ป้ามือ มาเย็บชุดมา ถอยมา ถอยถอย
ค่ะน้องออมทองก็หายดีแล้วก็กินหญ้าเก่งมากๆเลยนะคะ
ถอยมา
ค่ะก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่ คล่องแคล่วว่องไวนะคะอาบน้ำเย็นสบายสดชื่นแล้วนะคะ
มา เอ๊ะมา
นี่ยกขาได้แล้วนะคะ ยกขาขึ้นพื้นสูงๆ
เดินนะ
พื้นต่างระดับได้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าหายดีแล้วนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนเร็วสวัสดีเดินมาเดินนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมหน่อยเร็ว สวัสดีสวย บนสูงบน
อ้าวเต้นได้อีกนะคะ
อ่าเต้นหน่อยเต้นหน่อย
อ่ะเต้นหน่อยสิคะหายดีหรือยัง
เต้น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 แล้วเต้น เต้นนะเต้นดีๆเต้นนะเออเต้นนะเออเต้นนะ
อ่ะเต้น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  นี่หายดีแล้วนะคะ
เออเต้นนะเออเต้นดิเต้นดีดิ เต้นดีดิ เห็นไหมเต้นนะเต้นนะ
ไหนอีกข้างหนึ่งสิครับ
อ่าเต้นเลยเต้นเลยเต้น เต้นเต้นเต้นเลยเต้นโยกเต้นเออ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 เต้นยกหัวด้วยเต้นเออเต้น เต้นบนสูงบนเต้น
อ่าโอเคค่ะโอเค อ่าหายดีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับน้องออมทองนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ไป